เกิดอะไรขึ้น ลิลลี่โพสต์แบบนี้แม่ลั่นอยู่ข้างๆเสมอเจนนี่โผล่เมนมีนัยยะ อีกหนึ่งนักร้องสาวชื่อดังมากฝีมืออย่าง ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลม เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายมีเพลงโด่งดังหลายเพลงและประสบความสำเร็จในวัยเด็กจนเป็นที่น่าชื่นชม แต่ล่าสุดหลายคนต่างเป็นห่วง เมื่อสาวลิลลี่โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าหมดไฟในการทำเพลง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับคอมเมนต์ส่งกำลังใจในขณะที่ครอบครัวต่างแสดงความห่วงใย คุณแม่ก็มาคอมเมนต์บอกว่าแม่อยู่ข้างน้องเสมอนะรักที่สุด และพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาคอมเมนต์บอกว่าอย่าปล่อยให้เรื่องอื่นมามีผลต่อความสามารถของเรา ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ ซึ่งเรื่องอื่นที่สาวเจนนี่บอกคืออะไร แต่ทางทีมงานที่นี่ .com ขอส่งกำลังใจให้อีกแรงนะคะ